หน่อไม้น้อยใหญ่เนาะเฒ่าแต่ว่าข่อยว่ามันเผาไหม้โพดเด้
เออ อืมก็ย้านบ่สุกแหมข้อยใส่ฟืนหลายครับโพด อืม
นี่แหละเนาะเขาว่าเผาหน่อไม้
นี่ <laughs> สมชื่อบ่
เออสมชื่อกัก
ส่วนนี้ปาดออกแล้วน้อยเนาะ
เออปาดออกรถแต่มื้อแลงมันสิเฮ็ดจั่งใดกินล่ะหนิ
อูบ่ฮะ เคียนเคียนแล้วก็อูบ่
อืม เออ อูก็แซ่บ
เออ
หมกก็แซ่บเนาะหมกใส่หมูเนาะ
เออ
อืม
เฮ็ด แจ่วตำแจ่วพริกดิบอืม
แล้วก็ อูแม่นบ่ตำแจ่วพริกดิบกินกับเนาะ
เออ อืม
อื
อันนี้มันเปื้อนสิแล้วไปล้างอีกกันบ่นี่
ม ต้มซุปล้างอีกอยู่
เออ
ข่อยเครียดแล้วข่อยก็สิไปล้างอีก
เนาะ เบิ่งแหน่นอนนี่อวบก็โมอยู่
อืม อืม
ดีนะเพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นได้ของมาฝากจังซี่
อืม
ได้มามาเผาเอง
อืม
เผามาพุ่นเพิ่นย้านมันส้มมันเสีย อากาศมันร้อนมันลด เอามาสิโอ้เผาบอกแล้วงามเด้ล่ะ
เออเพราะว่ามันนั่นสิไหม้มันบ่ไหม้ตัวคัน
เป็นตากิน บ่ไหม้ข้างในไหม้ทางนอกมีแต่นอนั่นล่ะไหม้
เออ
น้อยหนึงอยู่
โอ้นอนหน่อยๆมันไหม้พร้อม
เออ เอานี่ มีล่างเอาเด้อ
เออ
ปาดออกเลย โอ้อ้วนดีเนาะนี่เนาะ
แม่นแม่น
ฝนนี่ก็มันตกดีเนาะมื้อนี้
แม่นอยู่
เออ
เบิ่งฟ้าเด้อพุ่น
ฟ้าเป็นยางเลย
เป็นยางอยู่
เออ ตก
อืม
ที่ตกโดนอยู่ดอก อากาศดีให้
อืม
แค่แน่แล้วหยุด หยุดถือมืออยู่
แม่น
ไปขายของตลาดนัดก็ ยันคนบ่ค่อยไปย่าง วันหยุดวันอาทิตย์
บ่ค่อยไปย่าง
เออ
บ่แล้วเราก็ลำบากเราเดะ
เอ้าค่อย เออค่อยปอกสีให้เท่านี่
เออปอกโลดบ่ซั่นล่ะ
อืมตัดออกสิเนาะ
เออ อันใดแก่บ่ได้เดี๋ยวข้อยก็สิเฮ็ดเล็บออกเองนั่นล่ะ
เออ เต
เออเฮ็ดโลด
เคยเห็นแต่เพิ่นไปหาตังกี้
อืม
อยู่ ลำบานเฮา
ข้อยคิดเห็นนั่นตั้งแต่อยู่บ้านสมัยข้อยอยู่บ้าน โอ้ย ไปหาเฒ่าเอ้ยอยู่เทิงเขา
เออ
บาด ย่างไปแฮ่งเข้าไปลึกแฮ่งพ้อหน่วยน้อยใหญ่หน่องาม
เออว่าคนเขาไปบ่ฮอดแม่นบ่
เออ
มีให้เลือกหลายแม่นบ่
โอ้ย เอาเต็มถุงปุ๋ยเอามาก็บ่ได้ แม่เอ้ยพออยากนั่งไห้พุ่นเอามาบ่ได้คันสิเอาถิ่มก็เสียดายได้หักมันแล้วเนาะโอ้
เออได้หักแล้วตัดแล้วว่าติ
ยแต่หน่องามๆเหียนอยู่
ส่วนมันสิเกิดส่วนเป็นหน่อได้ว่าติ
เออ
แม่นเด้
เสียดาย
ตั้งกี้ ตั้งกี้คนบ่หลายเนาะ
อืม
ของกิน ของกินของอยากมันหลายเออ
อืม
บ่ได้ออกบ้านแหน่หากิน นอกบ้านแหน่นี่ มีแนวอยากแนวกินหลายแท้
แม่น
ซั่น
แต่กี้เข้าป่าก็มีแนวกินแล้ว
เออ
สมัยแต่กี้
ฝนหยุดตกนี่ไปซื้อหมูมาไว้หมก ยามเช้าหมกกินยามเช้า
อืม
อีกหน่อหนึ่งก็เคี่ยน อุ ใส่น้ำปลาร้า
แม่นบ่
ตำแจ่วไว้กินตั่ว
จะมากินซั่นเดะเนาะ
อืม
จะมากินอู
อ่ะ งามๆหน่องาม